สมมุติว่า ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ได้นอนอยู่บ้านเดียวกัน แล้วสงกรานต์อยู่กับพ่อ กับพี่เบญจา สงกรานต์โอเคไหมครับ
ไม่ครับ
อ้าว ทำไมล่ะ ก็ไหนสงกรานต์เคยบอกแม่ไม่ใช่หรอว่าพี่เบญจาเขาก็น่ารักดี แล้วก็ใจดีด้วยอ่ะ
ไงครับวันนี้
สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมากผมวิ่ง
จริงเหรอเล่นกับเพื่อนหรือว่าเรียนสนุก
เอออืม
<laughs> ไปกินขนมกัน
ครับ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรหรอก รับลูก
ผมเห็นคุณพ่อทำแบบนั้นหลายครั้งแล้ว ผมไม่ชอบเลย คุณแม่อย่าทิ้งผมไปนะครับ
สุดท้ายที่เจอคือความเจ็บช้ำเท่าไร